สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่ช่วงข่าวปักหมุดนะคะ ประจำสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์ห้า นะคะ
ค่ะ
ก็ช่วงค่ำคืนแบบนี้นะคะ สองทุ่มครึ่งก็เจอกับเราสองคน แล้วก็อีกหนึ่งคนนะคะ
ค่ะ
คุณรัชนีวรรณดวงแก้วนะคะดิฉันกาญจนานิตเมธาและคุณณภาสอนประสิทธิ์ค่ะ
<chuckles> ค่ะ ถ้าเราไม่พูดกันถึงเรื่อง
ค่ะ อืม
โควิด สิบเก้า ไม่ได้นะน้องแป๊ะเนาะ มันเป็นเรื่องฮิตที่เราต้องคุยกันทุกวัน
<chuckles> ค่ะ
อัปเดตกันทุกวันค่ะน้องแป๊ะ
เนาะ
เจอกันอีกแล้วนะคลัสเตอร์ใหม่
อืม
ตลาดอินเตอร์มาร์ท
ค่ะ
หรือตลาดแอร์ที่ปทุมธานี
อืม
ตรวจไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย พบติดเชื้อ ยี่สิบสอง ราย เราจะเจอคำว่าคลัสเตอร์ใหม่ทุกๆวันเลยค่ะน้องแป๊ะ
ค่ะ โอ้โฮ เนี่ยแหละนะคะ อย่างคลัสเตอร์เมื่อวานนี้ที่เจอเนี่ย เขาก็มาขยายผลนะคะ
ค่ะ
ก็คือคลัสเตอร์ผู้สูงอายุใช่ไหม
อืม
ที่ที่
บางแค
ใช่ ปรากฏว่า คือตอนแรกที่ฟังข่าวเนี่ยเราก็คิดว่า เฮ้ย เป็นบ้านบางแคหรือเปล่านะคะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสถานดูแลผู้สูงอายุ
เออ
ซึ่งเป็นของเอกชนนะคะ
อ๋อค่ะอืม
โอ้ ทั้งสามแห่งเนี่ย แล้วคราวเนี้ยทางคุณหมอเบิร์ตเนี่ยนะคะ แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ ซึ่งเป็นผู้ช่วยโฆษกสบคเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็ออกมาแถลงแล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะ
อืม
ปรากฏว่าบ้านพักคนชราเนี่ย หรือว่าที่เป็นสถานดูแลผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ มันมีตัวเลขผสมผสานค่ะพี่เอื้อง ระหว่างคนที่ติดเชื้อซึ่งนะคะเป็นผู้สูงอายุด้วย
ค่ะ อืม
แล้วก็มีผู้ดูแล ซึ่งก็น่าจะไม่ ไม่ได้สูงอายุมากนักเนี่ยนะคะ
อื
แต่ทีเนี้ยมัน
ม
มันน่าเป็นห่วงตรงที่ว่าสถานดูแลผู้สูงอายุที่เขาพบเนี่ยนะคะ เขาใช้คำว่าเป็นบ้านรากพักนะคะ มีผู้ติดเชื้อ สิบหก คนนะคะ
ค่ะ
ส่วนอีกสองที่เนี่ยพบที่ละสามคน มีทั้งผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ดูแลใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าเหมือนที่นั่นเนี่ยมันมีความหละหลวม
อืม
ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัย แล้วก็พบว่ามีการจัดการระบายอากาศที่ค่อนข้างมีปัญหา
อ๋อ อืม
มีกิจกรรมรวมกลุ่ม มีการดูแลที่อาจจะไม่รัดกุมพอนะคะ
อืม
เขาก็เลยเสนอบอกว่าให้แยกผู้สูงอายุที่พอจะดูแลตัวเองได้เนี่ยออกมาก่อน
อื
อืมนะคะ
ม
แหม แล้วก็เรื่องแคมป์คนงานเนี่ย อันนี้ก็ยัง ยังฮอตอยู่นะ
<chuckles>
โอ้ แต่ละที่นี่เจอเยอะมากเลยนะคะ อย่างที่เพชรบุรีใช่ไหมคะอันนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเจอตัวเลขล่าสุดคือประมาณสัก
ค่ะใช่ แคลคอมนะ
อ่า แคลคอม สามพัน คนนะ
โอ้ย น่ากังวล น่ากังวล อีกอันนึงที่เขาประกาศอีกวันนี้นะคะ
อืม
คือเขตคันนายาว
ค่ะ ค่ะ
เป็นชุมชนตลาดแล้วก็มีชาวต่างชาติอาศัยอยู่หนาแน่น เขายังไม่ได้บอกนะคะ
อืม
ต่างชาติประเภทไหน น่าจะเป็นต่างชาติพวกใช้แรงงานแหละ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็น่ากังวลนะคะ
ค่ะ ทีนี้กทมเองเนี่ยนะคะ อันนี้ชาวกรุงเนี่ยก็น่าจะลุ้นมาหลายระลอกแล้วเหมือนกันว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยกทมจะมีแอปพลิเคชัน
ค่ะ เออ
ให้จองสิทธิ์ไปฉีดวัคซีนหรือเปล่านะคะ
เอออันนี้น่าสนใจ
อ่า ทีนี้เนี่ยกทมเองวันนี้ก็เลยร่วมไม้ร่วมมือจับมือกับภาคเอกชนนะคะให้จองสิทธิ์เนี่ยไปรับวัคซีนได้ตามเป้าหมายของกทมเขาจะฉีดให้วันละประมาณ
ค่ะ
สามหมื่น คนนะคะแต่ทีนี้ข้อมูลเนี่ยก็คือเหมือนกับว่ากทมเขาจะให้ลงผ่านแอปเป๋าตัง
อืม อาใช่
ซึ่งซึ่งมี มีอยู่แล้วอ่ะ คนส่วนใหญ่มีอยู่แล้วในแอปเป๋าตังเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะอืม
แต่ว่าถ้าใครไม่มีก็ให้ลงผ่านเว็บไซต์นะคะ เขาก็จะเปิดเว็บไซต์อันหนึ่งขึ้นมาสำหรับของกทมนะคะ แล้วก็เปิดให้เหมือนกับ Walk in ล่ะ พูดง่ายๆใช่ไหม เดินไปที่ร้านสะดวกซื้อนะคะ
อืม ค่ะ
มีหลายร้านมาก ไม่ใช่มีแค่ เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ
ค่ะใช่
มี เอ่อ ลอสัน ใช่ไหมคะอ่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็ แฟมิลี่มาร์ทอะไรพวกนี้นะคะ
ใช่
บิ๊กซีมินิอะไรอย่างเงี้ย
Tesco Lotus อืม
เออ มีเยอะมากที่สามารถจะเดินไป แล้วก็ไปขอลงทะเบียนเพื่อที่จะรับวัคซีนนะคะ
อืม อืม
อ่า อันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับคนกรุงเทพนะ
อืม
อ่า
ส่วนเรื่องวัคซีนเมื่อวานนี้มีดราม่าท่านนายกรัฐมนตรีใช่ไหมที่โชว์พาสปอร์ตแล้วก็บอกว่า
ค่ะ ค่ะ อ่าวัคซีนพาสปอร์ต
เอ่อฉีดครบหมดเรียบร้อยแต่ว่าในช่วงในช่วงเดียวกันนะวัคซีนเอ่อซีโนแวคหายไปจากท้องตลาด
ค่ะ อืม
คนจะต้องฉีดเข็มที่สองไม่มี
อืม
วันนี้หมอยงค่ะเขามายืนยันว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ประเทศไทยเนี่ยไม่อยากซื้อโมเดอร์นากับจอห์นสันจอห์นสันหรือว่าไฟเซอร์นะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าพวกบริษัทพวกนี้เขาบอกว่าไม่ไม่ขายให้กับเอกชนทั่วไปเขาอยากจะฉายให้กับรัฐบาลเท่านั้นเพราะว่ามันจะต้องมีการรับรองว่าจะฉีดไปแล้วเนี่ยจะมีผลกระทบข้างเคียงหรือเปล่าอันนี้รัฐบาลต้องดูแล
อืม ค่ะ อ
แล้วหมอยงยังพูดอีกนะคะว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหม
ืม ค่ะ
มันมีกรณีศึกษาหรือเปล่าว่ารอบแรกเราอาจจะไปอ่ะอย่างน้องแป๊ะรอบแรกเราฉีดซิโนแวค
ค่ะ ค่ะ
รอบสองเข็มที่สองเราไปฉีดอีกยี่ห้อหนึ่ง
เออ ได้ไหม?
เออหมอยงก็บอกว่ามันกำลังมีผลศึกษาให้รออีกแป๊บหนึ่งมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นอย่าอย่าได้กังวลนะคะเรื่องของวัคซีนว่าจะไม่มาอะไรก็ตามแต่อย่างว่าก็คือว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ย
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
ทาง แอสตราเซเนกา จะต้องส่งมอบวัคซีนให้กับประเทศไทยนะสำหรับฉีดให้กับผู้สูงอายุผู้สูงวัยหกสิบปีขึ้นไปแล้วก็ผู้ที่มีโรคเสี่ยงเจ็ดโรค
อืม ค่ะ อ๋อ
ยังไม่ได้เลื่อนกำหนดนะคะคือมันจะมีเสียงพูดว่าเขาจะส่งมอบไม่ทันอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นดราม่ากันไปเนาะ
อา อ๋อ ค่ะ คือ คืออย่างงี้ เมื่อวานนี้ฟังคุณอนุทิน ชาญวีรกูลนะคะ
ค่ะ
รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
อืม
ทางคุณอนุทินบอกแบบนี้ บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้พูดคำว่า หนึ่ง มิถุนายน อ่า ไม่ได้พูดคำว่า หนึ่ง มิถุนายนที่ แอสตราเซเนกา นะ จะส่งมอบวัคซีนมา แต่คุณอนุทินบอกว่า คือจริงๆแล้วเนี่ยใช้คำว่าเดือนมิถุนายน
ใช่
นั่นหมายความว่าวัคซีนจะส่งมาภายในเดือนมิถุนา แต่ว่าไม่ได้ระบุวันที่อ่า คุณอนุทินชี้แจงแบบนี้นะคะ
อืม
แล้วก็เจ้าตัววัคซีนที่จะมาเนี่ย เรื่องของเรื่องเนี่ยมันเกิดจากการที่บางคนถูกโรงพยาบาลขอเลื่อนไง
ใช่
ขอเลื่อนฉีดวัคซีนว่าวันนี้คุณยังไม่ได้ฉีดนะ วันนี้ปกติสมมตินัดไว้วันที่ ยี่สิบแปด
ค่ะ
ก็ถูกแบบเหมือนส่ง เอส เอ็ม เอส มาขอเลื่อน ก็เลยทำให้หลายคนวิตกว่า เฮ้ย วัคซีน แอสตราเซเนกา ยังไม่มาหรือเปล่าขาดแคลนหรือเปล่า
อื ม
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม อืม
อ่า แต่ว่าก็มีการเคลียร์กันแล้วเนาะ เป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ใช่ ก็ยังยืนยันเนาะว่ามิถุนายนนะคะไม่ได้กำหนดวันแต่ว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
คิวแรกที่เขาจะฉีดวันที่เจ็ดมิถุนายนนะน้องแปะ
อืม อ
สำหืรับผู้ที่มีโรคเสี่ยงเจ็ดโรคมันก็ต้องดูแล้วกันว่าวันที่เจ็ดเนี่ยจะได้ฉีดกันหรือเปล่าสำหรับเข็มแรกนะคะ
ม อืม ค่ะ ค่ะ
ว่ากันไปว่ากันไปส่วนอีกเรื่องเรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้
อืม ค่ะ
งุบยิบงุบยิบกันมานาน
ยังไงคะ?
กระทรวงการคลังออกขอครม.อนุมัติครม.เวบเดียวขอกู้เงินอีกเจ็ดแสนล้านบาทเพื่อมาแก้ปัญหาสถานการณ์นู่นนี่นี่นั่นผลกระทบจากโควิด
อืม ค่ะ อืม
ก็ไม่มีใครพูด คนที่กระทรวงการคลังอุบเงียบมาก
ค่ะ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
อืม
คุณอาคมเติมพิทยาไพศาลไม่พูดเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ค่ะ ครม.อนุมัติ อนุมัติ ไม่ได้อนุมัตินะคะ พอ เอ่อ ราชกิจจาลงละ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาประกาศและมีผลทันทีด้วยน้องแปะ
เออ ค่ะ ใช่ ก็คือท้ายที่สุดแล้วเนี่ยให้กู้เงิน ห้าแสนล้านบาทนะคะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ก็เลยให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าพรก.ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเนี่ยนะคะ
อืม
เพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคมจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อันนี้ชื่ออย่างเป็นทางการนะคะ
ค่ะ
เป็นใช้คำว่า อัน อ่า เพิ่มเติมด้วยนะคะ หมายถึงว่าให้อำนาจกระทรวงการคลังเนี่ยกู้เงินเพิ่มเติมนะคะ
อืม ค่ะ
เป็นพรบพรก.นะคะ พระราชกำหนดกู้เงินโควิด สิบเก้า ฉบับที่สอง เขาเรียกสั้นๆแบบนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ก็ประกาศอย่างที่พี่เอื้องบอกไปว่าประกาศในราชกิจจานุเบกษา แล้วก็มีผลบังคับใช้ในวันนี้ ก็คือ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็คือให้อำนาจกระทรวงการคลังเนี่ยกู้เงินเป็นเงินบาทหรือเงินตราต่างประเทศ
ค่ะ
หรือออกตราสารหนี้ในนามของรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยในกรอบวงเงินไม่เกิน
อืม
ห้าแสนล้านบาทนะคะ โดยต้องลงนามในสัญญากู้เงินหรือว่าออกตราสารหนี้ภายในวันที่ สามสิบ กันยายนปีหน้านะคะ
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ก็คืองบประมาณปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อืม
นั่นเองนะคะ
ค่ะ
เงิน ห้าแสนล้านบาทเนี่ยเขาแบ่งเป็นสามก้อนค่ะ
อืม
ก้อนแรกเนี่ยนะคะ สาม สามหมื่นล้านบาทเนี่ยจะใช้เกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์และสาธารณสุข
ค่ะ
อาจจะเป็นเรื่องของซื้ออยู่ซื้อยาซื้อ
ค่ะ อืม
เสื้อ พี พี อี อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ
อ๋อ
เป็นการเพิ่มเติมให้เพราะมันระบาดหนักนะ
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยคือ สามแสนล้านบาทเนี่ยใช้ในโครงการเยียวยาประชาชน เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ
ค่ะ
ไอโครงการเราชนะเราอะไรเงี้ยมันจะมีเฟสสอง
อืม
เฟสสาม เฟสสองไปแล้ว เฟสสามน่าจะมาวงเงินสามแสนบาท
ค่ะ อืม
สามแสนล้านบาท อีก หนึ่งหมื่น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นล้านบาทเนี่ยใช้ในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ อื
ฟื้นฟูเศรษฐกิจ เพราะว่าเงินที่กู้ไปแล้ว
ม
หนึ่งล้านหนึ่งแสนล้านบาทเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ใช้ไปแล้วเหลือประมาณสัก หนึ่งแสนกว่าล้านบาทเอง แต่มันไม่พอไงน้องแป๊ะ
อืม
ถ้าว่าไปก็น่าสงสารนะ
ค่ะ
เพราะว่าเศรษฐกิจมัน
ค่ะ มันทรุดอะเออ
หนักหนาสาหัสเนาะอืม
ค่ะ
จริงๆจังๆเลยค่ะ มันก็เลยจำเป็นต้องมีการงบยิบงบยิบนะคะ
อืม <chuckles>
ทีนี้คุณแพทริเซียเนาะ แพทริเซียที่เป็นผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะเนี่ย
ค่ะ
เธออธิบายให้ฟังถึงวิธีการแล้วก็รูปแบบและความจำเป็นไปฟังกันค่ะ
อืม ค่ะ อา
ช่วงเวลานี้ที่เป็นวิกฤตทางด้านเชื้อโรคที่เข้ามาเงินกู้เป็นเม็ดเงินเม็ดเงินที่สำคัญที่สุดในการช่วยเหลือดูแลเศรษฐกิจนะคะเช่นเดียวกันในต่างประเทศที่เงินกู้มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะถามว่าเอ๊ะมันเกินกรอบวินัยหรือยังก็ต้องเรียนว่าในปัจจุบันนี้เรายังบริหารได้อยู่ในกรอบวินัยนะคะซึ่งเงินที่ลงไปเนี่ยถ้าเรามันไปสามารถ พัฒนาประเทศแล้วทำให้ จี ดี พี ขยายตัวได้ มันอาจจะมีไปใกล้ๆบ้าง หรือเลยไปบ้าง ถ้าเราสามารถทำให้ขยายตัวมันก็จะกลับลงมาได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วยังต้องขอย้ำเน้นอีกเรื่องหนึ่งก็คือ บริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือทั้งหลายก็ยังมีมุมมองที่ดีต่อด้านความแข็งแกร่งทางด้านการคลังของประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นก็สะท้อนให้เห็นได้ว่าความเชื่อมั่นว่าที่ผ่านมาเนี่ยนโยบายการคลังของรัฐบาลเนี่ยได้ดำเนินการอย่างอย่างรอบคอบแล้วก็ควบรัดกุมนะคะ แล้วก็ทำได้ดีทีเดียวนะคะ
แหมนะ อะ ก็ต้องบอกว่า <chuckles> ก็คือมันก็ชัดเจนว่าเอาล่ะจะเอาเงินไปทำอะไรนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนจะกู้มาจากไหนบ้างเนี่ย คือตอนนี้ยังไม่ได้บอกบอกแค่ว่าจะเป็นทั้งเงินตราต่างประเทศแล้วก็สกุลเงินบาทใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ
เออ นะ มันก็ ก็มีหลากหลายแง่มุมทีนี้หลายคนก็ตั้งคำถามว่า เอ๊ะ แล้วมันจะช่วยฟื้นเศรษฐกิจได้หรือเปล่านะคะ คุณอาคมเนี่ยอธิบายประเด็นนี้บอกว่าเรื่องของการฟื้นเศรษฐกิจเนี่ยเชื่อว่านะ
อืม
น่าจะเป็นไปตามกรอบที่สภาพัฒน์
ค่ะ
วางเอาไว้ เศรษฐกิจไทยปีนี้น่าจะเป็นบวกนะแต่ว่าอาจจะได้สักหน่อยนึงอ่ะ
อืม ค่ะ <chuckles>
เห็นบอกว่าปีที่แล้วมันติดลบใช่ไหมคะ
ค่ะ
จากเดิมที่บอกจะคาดว่าจะติดลบแปดเนี่ย มันก็ขยับออกมาติดลบน้อย เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยอาจฉีดเงินไปช่วย
ใช่
กระตุ้นเศรษฐกิจนะคะทีนี้ปีนี้เนี่ยคุณอาคมบอกด้วยตัวเลขด้วยข้อมูลอะไรต่างๆที่พยายามทำกันเนี่ย
อืม
ก็คิดว่าตัวเลขที่ติดลบเนี่ยจะลดน้อยลงแล้วก็เป็นไปตามกรอบที่สภาพัฒน์วางเอาไว้ก็คือ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ
อื้อฮือ
อ่า แล้วก็อธิบายด้วยว่ารัฐบาลมีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องเตรียมงบประมาณเพิ่มเติม เพื่อเตรียมการรองรับผลกระทบจากการระบาดระลอกใหม่อืม
อ่านั่นนั่นเป็นความจำเป็นของภาครัฐบาล
นะคะ
แต่มาดูความเอื้อเฟื้อโอบอ้อมอารีของภาคเอกชนกันนะคะคุณธนวัฒน์ตรีวิศวเวช
อืม ค่ะ
กรรมการผู้จัดการบริษัท ซี เค Power จำกัดมหาชน หรือว่า ซี เค พี นะคะ เขามีความห่วงใย
ค่ะ
ต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ก็เลยอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการบรรเทาวิกฤตโควิด
อืม
สิบเก้า ในครั้งนี้นะคะ ซี เค พี เนี่ยมอบเงิน
ค่ะ
หนึ่งล้านสามแสนบาทให้แก่โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชนะคะ กรมแพทย์ทหารอากาศ
อืม
เพื่อนำไปสร้างห้อง ไอ ซี ยู ความดันลบนะ มันมีความจำเป็นแล้วก็พร้อมติดตั้งอุปกรณ์ติดตั้งเครื่องปรับอากาศและปรับความดันลบนะคะ
อืม ค่ะ
โดยมีนางสาวปาริฉัตรโอทยากุล ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการเป็นผู้แทนบริษัทร่วมมอบเงินบริจาคนะคะ
ค่ะ
ให้กับพลอากาศเอกแอร์บูลสุทธิวรรณ ผู้บัญชาการทหารอากาศเป็นผู้แทนรับมอบนะคะ ก็ห้อง ไอ ซี ยู หรือห้องความดันลบเนี่ยมีขนาด
ค่ะ
แปดสิบห้า ตารางเมตร รองรับผู้ป่วยได้ถึง สี่ เตียงนะคะ แล้วก็เป็นการป้องกันกันไม่ให้เชื้อโรคกระจายไปนะคะ
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยผู้แทนกลุ่ม ซี เค พี ในประเทศลาวเนี่ยก็ได้มอบเงินสนับสนุนกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
สาธารณสุขสปป.ลาว ผ่านสถานเอกอัครราชทูตไทยณนครหลวงเวียงจันทร์มอบเงินสนับสนุน
ค่ะ
หน่วยงานสาธารณสุขแขวงชัยบุรีจำนวน สอง แห่งนะคะ หนึ่งล้านห้าแสนบาทเพื่อช่วยบรรเทาผลกระทบในสปป.ลาวเช่นเดียวกันค่ะ
อืม ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ